แล้วโดนแล้วถ้ามึงเรียกกะอายแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ฮัลโหล
เออได้ยินละ สวัสดีครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับวันนี้เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
มีเรื่องชกต่อยกันนิดหน่อยครับ
ใช่เหรอครับ
ใช่
อ๋ออันนี้พี่ชายอยู่ฝั่งไหนครับเนี่ย ฝั่ง
หลุยส์วิตตองครับหลุยส์วิตตอง
หลุยส์วิตตองโอเคครับอันนี้ไปกี่ไฟล์แล้วครับพี่ชาย
ยังครับเนี่ยรอคุยกับเขาเนี่ย
อ๋อโอเคครับ
พร้อมไหมครับ
สวัสดีครับพี่ชายขอสัมภาษณ์นิดนึงครับอันนี้เกิดเรื่องอะไรขึ้นกับหนุ่มวิตตองเหรอครับ
ได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินได้ยินแป๊บหนึ่งแต่น่าจะยังมีอีกคนนึง
พี่ชายหัวส้ม
รอฟังครับรอฟังเลย
อ่าได้ได้ ครับพี่เอนดี้คุ้งขอบคุณครับ ใจเย็นเขามารอแหละคิดมากถูกปะล่ะ แต่เราพร้อมจัดเลยเนี่ย
อ่าครับมาเริ่มดีกว่า
ได้ได้ครับได้ ยังไงดี
ทางคุณอยากให้เป็นแนวทางไหนดีกว่า
ก็อยากให้มันเคลียร์กันแหละครับอยากให้มันเคลียร์ไม่อยากให้แบบเนี้ยไม่อยากให้ตีกันไปเรื่อยไม่จบไม่สิ้นสักทีอ่ะ
อ่าผม get คือคุณก็อยากเข้า airdrop ถูกไหม
ใช่ใช่อยากให้มันคืออยากมาเคลียร์แหละให้มันทำอะไรได้ฟาร์มได้หน่อย คุณก็ประชาชนผมก็ประชาชนอ่ะมันจะ ระแวงกันเอา
อ่าได้ข้อนี้ผมเห็นด้วยเรื่อง airdrop เรื่องอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าคือ ที่ผมต้องการอ่ะคือเรื่องเนี้ย เดี๋ยวเราไปต่อกันตอนขึ้นแก๊งดีไหม
ได้ครับได้ได้ได้ขึ้นแกงได้เลยไม่มีปัญหา
งั้นตรงนี้ที่เราตีกันก็ พักไว้ก่อน เอาเป็นว่าเราหยุดแหละแต่เดี๋ยวเราไปซื้อกันอีกทีเรื่องนี้
ก็ ไม่ก็ถือว่าก็อ่าก็คือถือว่าเราไม่เล่นกันแล้วก็คือจบไปแต่เรื่องเนี้ยเราก็ยังรู้กันว่ามันยังคาอยู่โอเคป่ะ
อ่าโอเค อ่าโอเค
อ่า แล้วไงต่อดีเห็น
งั้นก็
รอคนต้นเรื่อง
ไม่ ไม่ต้องรอแล้วครับเขาไม่มาผมดักแชทไม่ตอบ
อ่าก็ตามนั้นครับ
งั้นก็ตามนี้ครับไว้เจอกันตอนขึ้นแก๊งแล้วกัน
ได้ได้ ได้ครับได้
บอสครับบอสบอส
ว่าไงนะ
ถามเขาเลยครับชื่อแก๊งอะไรจะได้เจอกัน
แต่ชื่อแก๊งอะไรครับ
อืมไม่ต้องรู้ครับเดี๋ยวผมไปเปิดเอง อ้าวแล้วคือไม่อยากจบใช่ไหมถ้าพูดเงี้ย
ครับ อะไรครับ
อ่ะน้องคุณพูดไม่ใช่เหรอ
น้องไหนไม่
ก็ถามไงครับ
เนี่ยผมมีเนี่ยชุดพวกผมเนี่ย
เจอกัน
ไม่แอคชิบหายเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือผมมาคุยมันจะได้หยุดจะได้ไม่ต้องตีกันไงไปเอา
ไอ้ไม่ก็จบไปก็ได้ก็ขอโทษที่พูดเมื่อกี้
เอาคนเมื่อกี้เอามาขอโทษเอาคนเมื่อกี้ขอโทษดีกว่าครับ
เราพูดเหรอหลุยไอชุดหลุยอ่ะ
ใครพูดใครพูดไม่พูดนะ
มีคนพูดอะแอคชิบหายเลยเมื่อกี้
อ่ะถ้าผมพูดก็ขอโทษแล้วกันครับขอโทษแล้วกัน
หัวม่วงเหรอ
ครับไม่ได้พูดครับไม่ได้พูด
ไม่พูดนะไม่ได้ยิน
ไม่สงสัยพี่
พวกผมได้ยินกันหมดแต่ทำไมพูดไม่ได้ยินนะ
คืออันนี้ผมก็ไม่อยากมีเรื่องกับพวกคุณแล้วถ้าจะเล่นก็รอขึ้นแก๊งอันนี้ก็ถือว่าขอโทษแล้วกันครับตรงนี้โอเคไหม
ก็ผมไม่บอกอะครับ
นั่นแหละครับพอแล้วก็นั่นแหละก็จบกันไปโอเคไหม ผมก็ถือว่าขอโทษถ้าพูดเมื่อกี้โอเคปะ โอเคไหมครับคุณผมขาว
ได้จบไปขึ้นแก๊งก็เดี๋ยวก็รู้ครับว่าผมแก๊งอะไรอ่ะ
ครับก็นั่นแหละ
ไป
โอเค
มันมีสิทธิ์อะไรที่จะมารู้วะ
จึงยังเลย
เดี๋ยว
รู้เนี่ยเสียงแหลมๆเนี่ยมึงใครวะ ใช่เหรอ เดี๋ยวก็รู้กูแก๊งอะไรอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้ไม่ คือคุยกันดีๆไม่ใช่หรอพี่ก็เป็นหัวไม่ใช่หรอก็เคลียร์กันไม่ใช่หรอ
ตอนเนี้ยเราหยุดกันแล้วฉะนั้นแหละ
ใช่ก็เคลียร์
ก็หายแล้วครับ
ใช่ก็อย่าอย่างนี้ดิ ก็จบไปเลย รอขึ้นแก๊งก็ค่อยว่ากันครับงั้นอ่ะ
น้องคุณไปคุมกันให้ดีก่อนไป
ครับ ไม่ต้องบอกครับ ตามนั้นปล่อยมันไป
ตึงเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
ไอสัตว์
ไอ้เหี้ยคนแค่6คนไอ้สัตว์ฟอร์มอย่างตึงไอ้เหี้ยกูงงจัดยังขับคาบาโช BF อยู่เลยไอ้สัตว์
ลงงี้ไม่ต้องให้แม่งเล่น airdrop ไม่ไปตีบ้างเลยไหม
ไอ้เหี้ย
ปล่อยเขาไป
ไอ้สัตว์
เดี๋ยวไปขึ้นอาวุธคนนึงวันนี้
ไอ้เหี้ย
ขึ้นอาวุธคนนึงตีไม้บวก5ด้วย
ชื่อยังไม่กล้าบอก
ฟอร์ม no name อยากขึ้นโนหนึ่งแก๊งมึงยังไม่มีชื่อเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยรั่วอะไรสัตว์
กูอยากรู้ชื่อจะได้รู้กันว่ามาละ
ถ้ามึงเจ๋งจริงมึงไม่พูดชื่อวะไอ้เหี้ย
ขี้มงขี้หมาเหี้ยไม่รู้ล่ะ
อันนี้คือไม่ตีแล้วถูกไหม
พอแล้วไม่ต้องไปว่าเขาแล้วพอแล้ว
อันนี้คือไม่ตีแล้วใช่ไหม
เหี้ยถ้าบอลไม่ห้ามนี่ยาวแน่นอนนะ
พอแล้วเรา
ให้กูเจอตรงแคม
อย่าให้มัน
ชนรถแม่งละ
เดี๋ยวมึงก็รู้ครับว่าเสียงแหลมๆคือเสียงอะไร
เสียงสลีป
เสียงสลีปเหรอ
แต่มึงก็รู้ครับตอนมึงขึ้นแก๊งอะมึงรู้แน่นอนเสียงแหลมๆคือเสียงอะไรใช่ปะ ทำไมมาแรกรอได้เลย
เออนั่นแหละปล่อยเขาไป รอขึ้นเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวมันก็รู้เราเหมือนกัน
เออ จบแล้วจบแล้ว
ช็อตอะไรไร้สาระจัดเลยไอ้เหี้ยรั่วจัดเลย
เนาะเนาะ
เออ
เดี๋ยวก็รู้ว่าเสียงแหลมๆคือเสียงใคร
กี้เสียงเมื่อกี้พี่ลิฟพูดเหรอ
เออกูพูดแหละแอคชิบหายเลยพูด
ก็ไม่ต้องไปพูดแล้วก็ต้องไปเขาก็ต้องมารับหน้าแทนเนี่ย
ไม่ต้องไปรับเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ไง บอกว่าตึงยังเลยครับน้อง ทำไมมาสอนนี่ก็บอกว่าขอบคุณครับพี่ก้าสอนหนู